จิ๊กซอว์ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายศิษย์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่เดิม แล้วไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมเราบ้าง
ก็มีกัปตันทีมก็เพื่อนๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุ
ก็19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ประมาณ54 โลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะจิ๊กซอว์เคยต่อยครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
วันนั้นไปแพ้เขาแบบไหนอ่ะ
ก็ไปแพ้ปลายยกสี่ครับ
โอ้ไปพาแพ้ยกสี่ไปโดนอะไรจังหวะ
ไปโดนแข้งเตะหลุดแล้วก็ไปโดนแข้ง
อ๋อพอดีเลยแพ้ไป
ปลายยกสี่ ครับ
วันนี้เลยมาแก้มือกัน
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนได้ไหม
ก็เอาไปได้ครับไปนี้ก็ตั้งใจซ้อมมากครับ
วันนั้นต่อยกันเวท 109นี่110เนาะ
ก็วันนั้นต่อย109ครับ ครับ
ถ้าเกิด110นี่เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินประมาณจุดหนึ่งจุดสองนะครับ
อ๋อสบายสบายแล้วล่าสุดต่อยไปที่
ครับ ต่อยราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรเดินดงครับ
เฟย์มั่ง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาเวทเท่าไหร่กับเพชรเดินดง
ต่อย111 112ครับ
อ๋อปล่อยไปต่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่วันนี้มาพร้อมเต็มที่เลย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะพร้อมมาล้างตาเขาเลยไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ ครับ ก็ประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณของเรา
ก็90 91ไปครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ขอทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เด็กสุราษฎร์ชนกันเองเลยนะ
ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับผมครับ
โอเคขอบคุณมาก
ผมสิงห์ดำเพชรสุราษฎร์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เก็บตัวซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ร่มโพครับ
อยู่ที่
อยู่ที่คลองเตยครับ
ออกมาอยู่ที่กรุงเทพนี่
ครับ
มาอยู่นี่กี่วันละ
2 อาทิตย์แล้วครับ
2 อาทิตย์เลย ก็คือขึ้นมาอยู่กรุงเทพเลย
ครับ
และอยู่นั่นมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมมั้ง
ก็มีเสือแบล็ค ช่วยปั้มแล้วก็รุ่นพี่ในค่าย
ก็คือ อ๋อพวกในค่ายช่วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
19
สูงเท่าไหร่
167
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53 54
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
เราวันนี้ต้องมาเจอจิ๊กซอว์เคยต่อยกันยัง
เคยต่อยแล้วครับ
กี่ครั้งละ
เคยต่อยกันครั้งหนึงครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่รังสิตครับ
อ๋อก็คือที่นี่ แล้วเป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป ตอนนั้นต่อยกันอยู่เวทเท่าไหร่
109ครับ
109วันนี้ต่อย110
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็เตะหมัดเอ้ยต่อยหมัดเตะขา
แล้ววันนี้มาเจอไฟต์ที่สองวันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์ของเราไปก่อนครับ
ก็คือไม่รีบก็คือไปเรื่อยๆแล้วมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิทีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
และล่าสุดเราต่อยไหนมา
ก็ต่อยกับแพทนำชัยครับ
ที่
ที่ราชดำเนิน
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยก3
ชนะน็อกมาด้วย เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ปล่อยไป111.5 ครับ
อ๋อไป 111.5เลย ก็คือแต่วันนี้มาต่อย110เนาะ
ครับ
คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ก็ต้องย้ำอีกครั้งครับ
แล้วเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดเวทนี้
ผมอะครับ น่าจะเกินมา
ประมาณถ้าเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ปอนด์2 ปอนด์เหมือนเดิมนะครับ
ก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมชนะกับค่าย
ใช่ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
ก็ประมาณ2 กิโล3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่ละ
ประมาณ60ได้ครับ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วนะ
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้คู่เอกนะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม